LuiTookRai ไปทุกสวนวันนี้ เรายังคงขับรถวนอยู่ในเขาวงกตแถบเทือกเขาตะนาวศรีจังหวัดราชบุรีครับ หลงไปวนอยู่หลายเที่ยว เลยเลี้ยวเข้าสวนหอมแบ่งแปลงสวยของคุณปัญญาเฮาชุนเอาซะงั้น เช้าๆแบบนี้แปลงหอมกว่า 10 ไร่กำลังซดน้ำโฮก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 เฮ้ยก็มันหิวมาทั้งคืนนี่ครับ และไอเสียงโฮกโฮกที่ผมว่าเนี่ยก็คือเสียงไดโวสูบน้ำตัวใหญ่ พอมันประสานเสียงกับเสียงหมุนของสปริงเกอร์ โอ้ยครวญครางกึกก้องไปทั่วทั้งตำบล จะคุยความลับกันทีก็ต้องตะโกนจนคอแทบแตกเลยล่ะครับ แบบนี้ใครๆก็รู้หมดว่าปลูกหอมสู้ภัยแล้งน่ะมันทำยังไง
It's hard out here for a bitch. It's hard for a bitch. For a bitch. For a bitch. It's hard. It's hard out here for a bitch. It's hard for a bitch. For a bitch. For a bitch. It's
พื้นเพเดิมอะอยุธยาทำอะไรกันมาก่อน
ครับ บ้านผมนะครับสมัยก่อนจะมี2อาชีพนะครับจะมีให้บริการโต๊ะจีนด้วย
ค่ะ อ
นะครับ
ืม
แล้วเตียผมเป็นคนเจ๊กนะครับก็จะ
ค่ะ
ชอบปลูกผัก
ค่ะ
นะครับปลูกผักขาย ครับเตียผมย้ายมาอยู่นี่ได้จะ40 ปีแล้วเขาก็มาปลูกผักตั้งแต่กับแม่ผมที่นี่เลยเป็นเจ้าแรกเลยนะครับปลูกผักขายแบบตามชาวบ้านที่เราก็แก๊กแถวนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เตียจะทำอาชีพเกษตรกับ บริการโต๊ะจีนนะครับสมัยก่อนสองอาชีพนะครับแล้วพอมาระยะหลังเนี่ยเตี่ยอายุเยอะแล้วเขาทำโต๊ะจีนไม่เขาก็เลิกนะครับก็จะเหลืออาชีพ
ค่ะ แล้วอ๋อ เหลืออาชีพเดียว
เกษตรอย่างเดียวครับ
ค่ะแล้วคิดยังไงถึงทำหอมอะคะเนี่ย
จากที่ทำหอมเพราะว่าพี่สาวผมอะอยู่ที่จอมบึงนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะทำหอม
อืม
อยู่นะครับแล้วทีนี้พี่สาวแนะนำว่าหอมดีนะครับแล้วก็รายได้ดีแล้วก็ใช้คนงานน้อยเพราะว่าตอนนี้คนงานเริ่มหนีเข้าโรงงานกันหมดนะครับ
อาๆอ๋อค่ะ
พอคนงานหนีหมดเราก็ต้องหาเลือก ผักที่ต้องใช้คนงานน้อยนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยมาเลือกปลูกหอมครับ
การปลูกหอมแบ่งถ้าเราจะทำในหน้าแล้งมันจะได้ราคาดีครับ เพราะผลผลิตออกน้อย คู่แข่งไม่มาก แต่ที่ลำบากคือการหาคนงานครับ เพราะแดดร้อนเปรี้ยงแบบนี้หนุ่มๆสาวๆเขาเข้าเมืองไปรับแอร์เย็นฉ่ำตามโรงงาน ทิ้งให้คุณลุงคุณป้าก้มๆเงยๆดำหอม หน้าดำหน้าแดงกันอยู่อย่างนี้ล่ะครับ หลายคนคงอาจจะงงว่าดำหอมนี่มันอะไร ผมแอบไปถามคุณน้ามา เธอบอกว่าไม่รู้ <laughs> หงายเงิบออกมาเลยครับ ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะหมายถึงว่าการปลูกอะไรสักอย่างที่เอาหัวหรือรากปักลงดิน เช่นดำนา ดำหอมเนี่ย แต่ถ้าดำดินเนี่ยจะเป็นอะไรนะ <laughs> ก็ขอมดำดินสิจ๊ะเว้ย
การทำหอมนี่มันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรมากน้อยแค่ไหน
ปัญหาและอุปสรรคของหอมนะครับก็จะ ครั้งแรกที่ผมทำก็จะด้วยความรู้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ความรู้ที่เรามีกับหอมมันบางทีไม่พอนะครับแต่พอมาระยะหลังเนี่ยได้ความรู้จาก
ค่ะ
อาจารย์นะครับนักวิชาการเกษตรของ
ค่ะ
Giffarine เรียบร้อยแล้วมีความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ยาดีแต่ว่าก็ยังแพ้ภัยธรรมชาติอยู่ดีครับ
อ๋อค่ะภัยธรรมชาติ <laughs> ทั้ง
ครับ บางทีไปเจอฝนแรง
อ่า
มากเกินไปเงี้ยหรือว่าแมลงที่มาในช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ของเราเสียหายได้ครับ
ถ้าแล้งมากๆฝนมากๆก็มีปัญหาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดฝนมากก็จะเกิดโรคถ้าเกิดแล้งมากต้นไม้ที่อื่นตายหมดเหลือของเราเขียวอยู่ไร่เดียวเงี้ยแมลงก็จะมาลุมอยู่ไร่เราครับทำให้การจัดการลำบากนิดนึงครับ
อ่า อ๋อค่ะค่ะแมลงลงค่ะ ค่ะ แล้วพอเรามาใช้ปุ๋ยของ Giffarine มันช่วยขจัดปัญหาอะไรบ้างได้บ้าง
ในการใช้ปุ๋ยของ Giffarine นะครับก็จะไปช่วย เรื่องการจัดการในหน้าฝนนะครับที่
ค่ะ
ทำให้เกิดโรคน้อยลงเพราะว่าจะมีวิชาการมาช่วยเรื่องวิธีการใช้นะครับในหน้าฝนว่าทำไงให้ต้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อือฮึ
รากแข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วไปถึงช่วงหน้าแล้งอีกพอช่วงหน้าแล้งก็จะทำไงให้หอมเนี่ยเราทนแดดแล้วก็ทนแล้งได้นะครับทำให้ใช้น้ำน้อยลงเพราะว่าพอหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะเหลือปริมาณน้อยเราก็ต้องลดน้ำให้น้อยลงใช่ไหมฮะก็จะมี
อืม อืมอืม อืม
ผลิตภัณฑ์ของ Giffarine เนี่ยมาช่วยเรื่องให้ใช้น้ำน้อยแล้วก็ผักโตได้ปกติครับ
แล้วยังเขียวอยู่ใช่ไหมคะค่ะเวลาปลูกเนี่ยปลูกแปลงเดียวหรือว่าแบ่งแปลงยังไงที่จะมีการส่งตลาดได้อะค่ะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ บ้านผมเป็นคนกลางขายด้วยใช่ไหมครับก็จะการแบ่งแปลงก็จะเป็นล็อกอะครับ
ค่ะค่ะ อือฮึ
ล็อกหนึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ปลูกต่อ1ครั้งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะถอนวนนะครับพอถอนเสร็จแปลงนี้ภายใน5 วันเราก็ย้ายแปลงถอนใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดบันทีจนแบบลูกค้าต้องการผักเยอะจนไม่พอเงี้ยเราก็จะขอซื้อจากสมาชิก
อืมไปรับซื้อ
ใกล้ๆครับ
รับซื้อต่อนะคะหมายความว่าตลอดเวลาในการปลูกหอมเนี่ยเราจะมีหอมส่งตลาดแทบทุกวันใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ เพราะว่าเราก็จะปลูกให้เตรียมให้พร้อมกับ ลูกค้าที่จะสั่งไว้ครับ
ค่ะ
การเก็บหอมเขาเก็บกันตอนเช้าครับ เพราะต้นจะได้ไม่ช้ำใบจะได้ไม่เหี่ยว เดินทางไกลแค่ไหนก็บ่ยั่น โดยเฉพาะแปลงหอมของคุณปัญญาที่ลำต้นอวบอิ่มด้วยปุ๋ย Giffarine ต้นตรง ใบเขียว รากแข็งแรง ตรงสเปคหอม ราคาดีที่พ่อค้าต้องการ เก็บได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ เป็นหอมเลื่องชื่อ หอมไปไกลหลายตำบล แต่ถึงกระนั้นคุณปัญญาก็ไม่ได้หวงสูตรหวงวิชานะครับ ใครอยากได้เทคนิคก็มาขอความรู้จากแกได้ แกจะจัดปุ๋ย Giffarine ให้1เซต จากนั้นก็ได้งามกันทั้งหอมทั้งคนละครับ เพราะในถุงทุกใบจะมีครีมกันแดดแถมไปด้วย ฉีดปุ๋ยไป ทาครีมไป <laughs> ยอดมาแน่นอนครับ
ค่ะคุณปัญญาจะถามนิดนะคุณลักษณะของหอมที่จะขายแล้วได้ราคาดีเนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหน
อ๋อนะครับ หอมนะครับเขาจะเน้นที่ น้ำหนักนะครับแล้วก็ความหนาของใบ
ค่ะ ความหนาของใบค่ะ
ครับความหนาความแข็งของใบแล้วก็สีเขียวเข้มครับ
ค่ะ สีเขียวเข้มค่ะ
ครับ ถ้าเกิดสีมันอ่อนถ้าเกิด ใบมันบางเกินไปเนี่ยการส่งคนส่งมันไกลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กว่าจะถึงผู้บริโภคเนี่ยมันอาจจะเสียก่อนเน่าก่อนได้ครับก็เลยจะต้องใช้
ค่ะค่ะ
ใบหนาแล้วก็ใบเขียวเข้มครับผม
ใบหนาใบเขียวเข้ม
ครับ
ต้นแข็งแรง
ใช่ครับ
ถ้าถามนิดเป็นความรู้บางคนก็บอกว่าหอมแบ่งเนี่ยหัวลงหัวเยอะๆหัวโตๆ
ครับ
ก็จะไม่ได้ราคาหรือเปล่า
ใช่ครับ หอมเนี่ยเขาจะเริ่มดูที่ทรงด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงถ้าเกิดเราขายสดเนี่ย ทรงหัวเนี่ยมันจะ เกือบเท่ากันตุยหัวนิดเดียวครับแต่ถ้าเกิดเรามันตุยจนเกินไปเนี่ยมันเท่ากับหอมมันไม่โต
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ครับหรือว่าหอมมันอายุเกินครับทีนี้ก็จะไม่ได้ราคาแล้วเพราะมันอาจจะยาวเกินไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าการปลูกหอมเนี่ยนะคะความจริงมันไม่ยากแต่มีเทคนิคสู้กับภัยธรรมชาติกันนิดหน่อยนะคะถ้า จะให้ใช้ปุ๋ยของ Giffarine แล้วเนี่ยตอบโจทย์ได้ทุกฤดูไม่ว่าจะกระทบแล้งกระทบหนาวหรือว่าฝนมากฝนน้อยเราสามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ได้แล้วตัวทำเขียวใบคงทนใบแข็งแรงใช้โบโลแคลใช้เมกะซิงใช้ ลิควิดไอออนก็สามารถจะทำให้ พืชผักของเราหรือหอมอันนี้ได้คุณภาพค่ะที่แน่ๆคือต้นมันจะไม่โตจนเกินไปมันจะเป็นพอดีหัวเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ปุ๋ย Giffarine เป็นปุ๋ยที่เข้ากันได้ดีกับพืชล้มลุกอย่างหอมแบ่งครับ คุณปัญญาจึงเข้มงวดกับการดัดแปลงสูตรในการปลูกในทุกฤดูกาลหน้าฝนก็สูตรหนึ่ง หน้าแล้งก็อีกสูตรหนึ่งไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็ต้องฉีดปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ตรงตามระยะเวลาเป๊ะๆ อย่าให้แหว่ง ไม่งั้นลำต้นจะไม่แข็งแรงแมลงและโรคจะมาลุมถึง จากประสบการณ์แบบมืออาชีพของแกบอกว่า หอมแบ่งถ้าจะปลูกจากหอมสด คือหัวหอมคุณภาพดี จะเก็บขายได้ไว เพียงเดือนหรือเดือนครึ่งก็เก็บผลผลิตได้แล้ว แต่หากนำต้นมาขยายจะใช้เวลามากกว่านั้นนิดนึง ซึ่งสำหรับเกษตรกรแล้ว การเก็บผลผลิตช้าหมายถึงต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาจะเพิ่มขึ้นบอชอบครับบอชอบ
คุณปัญญาแปลงนี้พร้อมจะขายได้หรือยังหรือว่าอีกกี่วันเก็บคะเนี่ย
เอาตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับเราก็ใกล้จะพร้อมถอนแล้วครับ
อ๋อ ขอดูสักต้นได้ไหมคะน่ะ
เอาได้ครับเดี๋ยวเราจะลองถอนให้ดู
ค่ะโอ้โหต้นสวยนะคะแล้วรากก็แข็งแรงรากเยอะดีด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคุณสมบัติส่งตลาดนี่ที่ขายได้ราคาเป็นแบบไหนคะเนี่ย
ครับที่ส่งตลาดได้นะครับก็จะดูที่สีนะครับสีเขียวเข้มก็ใช้ได้นะครับแล้วใบต้องหนานะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปมัดเชือกนะครับใน1
ค่ะ ค่ะ
กิโลเราจะต้องมัดแน่นมากนะครับถ้าเกิดมันไม่หนาพอมันจะหักหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทรงต้นนี้นะครับ
ค่ะ
เวลาลอกมาแล้วหัวจะต้องไม่โตมากนะครับ
นะขนาดนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นหัวที่ได้ราคานะคะรู้สึกหัวสวยไม่ลงหัวจนเกินไป
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ค่ะถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์และได้ราคามากเลยค่ะ
เดินเลาะแนวป่ามหากระต่าย ยังไม่ทันจะได้ยิงแต่ดันมาเจอนี่ก่อนครับ คุณพี่สมชาย แกกำลังล้างต้นหอมล็อตใหญ่ที่เก็บได้เมื่อเช้า ไอ้กระผมก็นึกว่าเก็บได้แล้วขายเลย ที่ไหนได้จะต้องมาแต่งตัวทำสวยกันอีก ไอ้ยะ ก่อนขายนี่ต้องล้างขี้โคลนให้ต้นหอมโชว์ความอวบอัด ขาวผ่องเป็นยองใยออกมา จากนั้นก็เอาไปให้บรรดาเหล่าแม่บ้าน ดึงแกะงัดแงะ เอาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกไป พอได้กำใหญ่ก็จับมัดชั่งกิโล โอ้โห กว่าจะได้ตังค์หลังขดหลังแข็งมันทรมานไวอ้อน้ำหมากกระจายไปไหมเนี่ย เฮ้ย สูตรเด็ดปุ๋ย Giffarine กับแปลงหอมแบ่งก็นี่เลยครับแมกกาซิงเกรดกรีนโกรแม็กซ์15 15 15